เราทุกคนต่างเคยถามตัวเองว่า ขอบเขตของความผิดพลาดอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ นี่คือคำถามที่หนักอึ้งและเก่าแก่ คำถามที่ว่า คนเลวที่ทำผิดพลาดอย่างร้ายแรง สมควรได้รับโอกาสครั้งที่สองไหม สังคมที่เราอยู่ร่วมกันนี้ จะให้พื้นที่สำหรับความเมตตาแก่คนที่ทำลายความเชื่อมั่นของผู้อื่นได้อย่างไร ผมขอเชื้อเชิญให้ทุกท่านลองจินตนาการถึงห้องพิจารณาคดีที่ไม่ใช่ห้องของศาล แต่มันคือห้องพิจารณาคดีในใจของเราเอง ที่ซึ่งเราต้องตัดสินว่า ความผิดพลาดแบบไหน ที่เกินกว่าจะให้อภัยได้แล้ว และคนที่เราเรียกว่าคนเลวนั้น มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นคนดีได้อีกครั้งจริงหรือ ก่อนที่เราจะก้าวไปถึงเรื่องของการให้อภัย เราต้องมานิยามคำสำคัญสองคำให้ชัดเจนเสียก่อน คำแรกคือ ความผิดพลาด และคำที่สองคือ คนเลว ความผิดพลาด ในนิยามที่เรียบง่ายที่สุด อาจหมายถึงการทำสิ่งที่บกพร่องโดยไม่ได้ตั้งใจ เราลืมวันเกิดเพื่อน เราคำนวณตัวเลขผิดพลาดในการทำงาน เหล่านี้คือความผิดพลาดทางเทคนิคที่แก้ไขได้ แต่เมื่อไหร่ที่ความผิดพลาดนั้น กลายเป็นการกระทำที่จงใจทำร้ายผู้อื่น หรือการเลือกทำสิ่งที่เรารู้ทั้งรู้ว่า มันจะสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ลองเปรียบเทียบดูสิครับ ระหว่างพนักงานที่ทำแก้วแตกเพราะความซุ่มซ่าม กับคนที่โกงเงินบริษัท จนพนักงานคนอื่นต้องตกงาน ทั้งสองคือความผิดพลาด แต่รากเหง้า เจตนา และผลกระทบนั้น ต่างกันอย่างสิ้นเชิง สังคมมักจะตีตราคนที่มีความผิดพลาดร้ายแรงว่าคือคนเลว ซึ่งอาจฟังดูรุนแรง แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในจิตวิทยา คำว่าคนเลวอาจไม่ได้หมายถึงตัวตนที่เลวร้ายอย่างถาวร แต่อาจหมายถึงพฤติกรรมที่เกิดจากทางเลือกอันผิดพลาดของเขาในอดีต ไม่มีใครตื่นมาแล้วตั้งใจเป็นคนเลวตั้งแต่แรก แต่พวกเขาอาจถูกบีบคั้น ถูกหล่อหลอม หรือตัดสินใจอย่างผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนทำให้ภาพลักษณ์ของเขาถูกแปะป้ายนั้นไปแล้ว ประเด็นสำคัญคือ เราจะแยกแยะได้อย่างไร ว่านี่คือความผิดพลาดโดยธรรมชาติของมนุษย์ หรือเป็นการเลือกที่จะประพฤติชั่วอย่างต่อเนื่อง นักปรัชญาหลายคน ชี้ให้เห็นว่า จุดเริ่มต้นของการให้โอกาส อยู่ที่การมองเห็นความแตกต่างนี้ให้ได้ ถ้าความผิดพลาดนั้นเกิดจากความไม่รอบคอบ การขาดประสบการณ์ หรือถูกสถานการณ์บีบคั้นอย่างรุนแรง สังคมจะมีความเมตตาให้มากกว่า เราอาจจะบอกว่า เขาก็แค่เป็นมนุษย์ที่ทำผิดได้ แต่ทันทีที่ความผิดพลาดนั้น มีองค์ประกอบของความจงใจ การหาประโยชน์ส่วนตัวอย่างเห็นแก่ตัว หรือการไร้ซึ่งความสำนึก ความเห็นอกเห็นใจก็จะเหือดหายไปทันที นี่คือความขัดแย้งที่ฝังลึกอยู่ในหลักศีลธรรมของเรา ในทางหนึ่ง เราเชื่อในเรื่องของการไถ่บาป เราเชื่อว่า มนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และใครก็ตามที่มีชีวิตอยู่ ก็ย่อมมีโอกาสที่จะแก้ไขความผิดพลาดในอดีตของตนเอง แต่นี่คือทัศนคติในอุดมคติ
ในอีกทางหนึ่ง เราก็มีความรู้สึกทางอารมณ์ที่รุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อความผิดพลาดนั้น สร้างความเจ็บปวดให้กับเหยื่อ และคนรอบข้างอย่างแสนสาหัส ความรู้สึกว่า ความยุติธรรมต้องได้รับการตอบสนอง มันหนักแน่นและชอบธรรมไม่แพ้กัน เมื่อเราเผชิญหน้ากับคนที่ทำผิดพลาดร้ายแรง เช่น ผู้ที่เคยติดคุก หรือผู้ที่เคยทำลายความไว้วางใจของเรา เรามักจะติดอยู่กับคำถามที่ว่า คนนี้สมควรได้รับโอกาสจากเราจริง ๆ หรือ การตัดสินใจให้โอกาสใครสักคน ไม่ใช่แค่การตัดสินใจทางสังคมเท่านั้น แต่มันคือการตัดสินใจส่วนบุคคลที่เสี่ยงต่อความเจ็บปวดซ้ำสอง ถ้าเราเลือกที่จะใจอ่อน เราก็เสี่ยงที่จะถูกหลอกซ้ำ แต่ถ้าเราเลือกที่จะใจแข็ง เราก็เสี่ยงที่จะปิดประตู ใส่คนที่อาจกำลังพยายามกลับตัวเป็นคนที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง นี่คือปริศนาที่สังคมต้องเผชิญในทุกระดับ ตั้งแต่ในระดับครอบครัว ไปจนถึงระดับประเทศ เราทุกคนต่างเคยเป็นผู้ทำผิดพลาด แต่เราโชคดีที่ความผิดพลาดส่วนใหญ่ มักจะไม่รุนแรงจนถึงขั้นถูกตราหน้าว่าเป็นคนเลว แต่สำหรับคนที่ข้ามเส้นแบ่งนั้นไปแล้ว การกลับมาเริ่มต้นใหม่ คือเส้นทางที่ขรุขระ และเต็มไปด้วยความสงสัยของคนรอบข้าง พวกเขาต้องการอะไร เพื่อที่จะก้าวข้ามอดีตของตัวเองได้ ใน part ต่อไป เราจะมาเจาะลึกถึงหัวใจสำคัญของการกลับตัวกลับใจ นั่นก็คือคำขอโทษ คำขอโทษแบบไหนกันแน่ ที่สมควรได้รับการพิจารณาให้อภัย และอะไรคือสัญญาณที่บ่งบอกถึงความจริงใจ หรือเป็นเพียงการแสดงละครที่ต้องการผลประโยชน์ เราจะมาสำรวจความแตกต่างระหว่างการสำนึกผิด กับการยอมรับผิด เพื่อค้นหาขอบเขตที่แท้จริงของการให้อภัยที่สังคมควรมี เราพูดถึงความแตกต่าง ระหว่างความผิดพลาดธรรมดา กับการกระทำที่จงใจทำร้ายผู้อื่นไปแล้ว สิ่งที่เชื่อมโยงระหว่างผู้กระทำกับโอกาสครั้งที่สอง ก็คือคำขอโทษที่พวกเขาหยิบยื่นออกมา
แต่คำขอโทษ ไม่ใช่เพียงแค่การเปล่งถ้อยคำว่า ฉันขอโทษเท่านั้น คำขอโทษที่ทรงพลัง คำขอโทษที่สมควรได้รับการอภัย มันคือโครงสร้างที่ซับซ้อนของความสำนึก การยอมรับ และความรับผิดชอบ ลองพิจารณาคำขอโทษที่คุณเคยได้รับ คำไหนที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความจริงใจอย่างแท้จริง คำขอโทษที่แท้จริง ต้องมีองค์ประกอบสำคัญ สาม อย่างครับ อย่างแรกคือการยอมรับความรับผิดชอบอย่างสมบูรณ์ คนที่ขอโทษอย่างจริงใจ จะไม่ใช้คำว่า ถ้า หรือ แต่ เขาจะไม่พูดว่า ฉันขอโทษ ถ้าสิ่งที่ฉันทำไป มันทำให้เธอเสียใจ หรือ ฉันขอโทษที่ฉันโกหก แต่ฉันทำไปเพราะ ฉันรักเธอมากเกินไป คำเหล่านี้เป็นการโยนความรับผิดชอบให้สถานการณ์ หรือแม้แต่ตัวเหยื่อเอง คำขอโทษที่จริงใจต้องพูดว่า ฉันขอโทษ ฉันผิดทั้งหมด อย่างที่สอง คือความเข้าใจในผลกระทบ ผู้กระทำผิดต้องแสดงให้เห็นว่า เขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า การกระทำของเขาสร้างความเสียหาย หรือความเจ็บปวดให้กับผู้อื่นอย่างไร ไม่ใช่แค่การท่องจำตามบท แต่ต้องแสดงออกถึงความรู้สึกผิดต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เช่น ฉันเข้าใจว่าการกระทำของฉันทำลายความไว้วางใจของเธออย่างสิ้นเชิง และฉันรู้ว่าความเสียหายนี้อาจจะไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิม และอย่างที่สามที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและการชดใช้ คำขอโทษเป็นเพียงจุดเริ่มต้น การให้อภัยจะมีความหมายก็ต่อเมื่อผู้กระทำผิด แสดงให้เห็นอย่างต่อเนื่องว่าพวกเขาพยายามที่จะไม่ทำผิดซ้ำอีก พวกเขาต้องยอมรับที่จะชดใช้ความเสียหายตามสมควร ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือ การแสดงความรับผิดชอบอย่างเปิดเผย หรือการเข้ารับการบำบัดแก้ไขพฤติกรรม นี่คือหลักฐานที่จับต้องได้ว่าคำขอโทษนั้นมาจากความสำนึกผิดที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่ความกลัวที่จะถูกลงโทษ เมื่อคำขอโทษนั้นถูกเปล่งออกมา หน้าที่ของการตัดสินใจก็จะมาตกอยู่ที่ฝั่งของผู้เสียหาย หรือสังคมที่รับรู้เรื่องราว ขอบเขตของการให้อภัยควรอยู่ตรงไหน ตรงไหนคือเส้นแบ่งที่เราควรขีดไว้ว่า ความผิดพลาดแบบนี้ไม่ควรให้อภัย ในทางจิตวิทยา ความผิดพลาดที่เรามักจะพบว่ายากต่อการให้อภัย มักจะเป็นความผิดพลาดที่ทำลายแก่นแท้ของความสัมพันธ์ เช่น การทรยศหักหลัง การโกหกครั้งใหญ่ ที่สั่นคลอนความเชื่อมั่นทั้งหมด หรือการกระทำที่แสดงถึงความเหี้ยมโหด และขาดมนุษยธรรมอย่างสิ้นเชิง เมื่อความผิดพลาดนั้นแสดงถึงการขาดสำนึกผิดชอบชั่วดี ที่เป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ การให้อภัยก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ นอกจากนี้ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ก็มักจะถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ที่ไม่สมควรได้รับโอกาส เพราะการทำผิดซ้ำๆ แสดงให้เห็นว่าการสำนึกผิดนั้นเป็นเพียงความรู้สึกฉาบฉวย ผู้กระทำไม่ได้มีความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแท้จริง หรือกล่าวได้ว่า พวกเขาเลือกที่จะทำผิดซ้ำๆ ซึ่งเท่ากับการเพิกเฉย ต่อความเจ็บปวดที่พวกเขาเคยมอบให้ผู้อื่น
สังคมและเหยื่อเอง มีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามว่า เราต้องให้อภัยเพื่อประโยชน์ของใคร บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าการให้อภัยเป็นภาระที่ถูกยัดเยียดให้เหยื่อแบกรับ เหมือนถูกบอกว่า ถ้าคุณไม่ให้อภัย คุณจะไม่มีความสุข แต่ความจริงคือ การตัดสินใจให้อภัย เป็นอำนาจที่อยู่กับเหยื่อแต่เพียงผู้เดียว มันคือการตัดสินใจส่วนตัว ว่าจะปล่อยวางความโกรธ และความเจ็บปวด เพื่อสันติสุขภายในของตัวเอง ไม่ใช่เพื่อทำให้ผู้กระทำผิดรู้สึกดีขึ้น เมื่อเราตัดสินใจที่จะไม่ให้อภัย นั่นไม่ได้แปลว่าเราต้องการให้ผู้กระทำผิดถูกทำลาย แต่หมายถึงเราตัดสินใจที่จะปกป้องตัวเอง จากความเสี่ยงที่จะถูกทำร้ายซ้ำ และส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า การกระทำบางอย่างมีผลลัพธ์ที่ถาวร และแม้แต่คำขอโทษที่จริงใจที่สุด ก็อาจไม่เพียงพอที่จะลบเลือนความเจ็บปวดเหล่านั้นได้ ใน part สุดท้ายของเรา เราจะมาสำรวจว่า การให้โอกาสครั้งที่สองมีราคาที่ต้องจ่ายหรือไม่ และเราจะกำหนดเงื่อนไขของการให้อภัยได้อย่างไร เพื่อให้ทั้งผู้ให้และรับโอกาส สามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างมีความหมายและปลอดภัย
การเดินทางเพื่อสำรวจว่า ใครสมควรได้รับโอกาส และคำขอโทษแบบไหนที่ควรค่าแก่การอภัย ได้พาเรามาถึงจุดที่เราต้องตอบคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดแล้ว นั่นคือ การให้โอกาสนั้นต้องแลกมาด้วยราคาเท่าไหร่ การให้โอกาสครั้งที่สองไม่ใช่การลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นการเลือกที่จะเดินต่อไปข้างหน้า โดยตระหนักรู้ถึงความเสี่ยง สำหรับผู้ให้โอกาส มันหมายถึงการเปิดใจอีกครั้งด้วยความระมัดระวัง การที่เราเชื่อในศักยภาพของมนุษย์ที่จะเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราก็ต้องกำหนดเงื่อนไขที่ชัดเจนสำหรับการเริ่มต้นใหม่นี้ด้วย เงื่อนไขของการให้อภัย ไม่ได้เป็นเครื่องมือสำหรับการลงโทษ แต่มันคือเส้นแบ่งที่สร้างความปลอดภัย เป็นการบอกผู้กระทำผิดว่า ฉันพร้อมที่จะพิจารณาให้โอกาสคุณ แต่คุณต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการทำสิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เงื่อนไขอาจเป็นการเข้ารับการบำบัด การชดใช้ความเสียหายตามแผนที่ตกลงกัน หรือการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเดิมๆที่เคยสร้างปัญหาโดยเด็ดขาด ถ้าไม่มีเงื่อนไข การให้อภัยอาจกลายเป็นความอ่อนแอ และอาจนำไปสู่การทำผิดซ้ำอีก แต่เมื่อมีเงื่อนไข การให้โอกาสครั้งที่สองจะกลายเป็นการลงทุนที่ต้องการการพิสูจน์ตนเองจากฝ่ายที่ได้รับโอกาส สำหรับผู้ที่ได้รับโอกาส ราคาที่ต้องจ่ายคือความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมย่อท้อในการเปลี่ยนแปลงตนเอง พวกเขาต้องเข้าใจว่า โอกาสที่ได้รับมาไม่ใช่สิทธิ แต่เป็นของขวัญที่มาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงลิบ พวกเขาอาจต้องยอมรับว่า ความไว้วางใจจะไม่ได้กลับคืนมาในชั่วข้ามคืน และพวกเขาต้องอดทนรอ พร้อมกับแสดงความประพฤติที่ดีอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นทีละน้อย
เราได้สำรวจแล้วว่า ความผิดพลาดบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกิดจากความจงใจ และสร้างความเสียหายอย่างถาวร อาจเป็นความผิดพลาดที่เกินกว่าจะให้อภัยได้จริง ในกรณีเหล่านี้ การตัดสินใจที่ไม่ให้อภัย ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องและสมควรอย่างยิ่ง การไม่ให้อภัยไม่ได้แปลว่า เราต้องจมอยู่กับความแค้นตลอดไป แต่มันคือการยอมรับว่า ความเสียหายนั้นใหญ่หลวงเกินไป และเราเลือกที่จะปกป้องความปลอดภัยทางอารมณ์ และจิตใจของเรา ด้วยการตัดความสัมพันธ์ หรือกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนกับคนผู้นั้น การไม่ให้อภัยในบริบทนี้ คือการดูแลตัวเอง คือการที่เราปลดปล่อยตัวเอง ออกจากวงจรแห่งความเจ็บปวด ที่ผู้กระทำผิดอาจก่อขึ้นอีก ท้ายที่สุดแล้ว การสำรวจนี้ได้นำเรามาสู่ความจริงที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง เราทุกคนต่างเคยทำผิดพลาด และเราทุกคนก็เคยต้องการโอกาสครั้งที่สอง แต่การให้อภัยและการให้โอกาส ไม่ใช่การแสดงความเมตตาแบบสุ่มสี่สุ่มห้า มันคือกระบวนการที่ต้องอาศัยการไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ทั้งจากความจริงใจของผู้ขอโทษ และความเข้มแข็งของผู้ที่ตัดสินใจให้โอกาส จงจำไว้ว่า การให้อภัยที่แท้จริง ไม่ได้เป็นการทำเพื่อคนอื่น แต่เป็นการทำเพื่อตัวเราเอง มันคือการเลือกที่จะปลดปล่อยโซ่ตรวนของความขมขื่น และความโกรธที่ผูกมัดเราไว้กับอดีตที่เจ็บปวด เราอาจให้อภัยการกระทำนั้นได้ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อใจ หรือลืมเลือนความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้น
ขอให้ทุกท่านใช้ความเข้าใจนี้ในการตัดสินใจอย่างมีสติและเมตตาธรรม เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความผิดพลาดของตนเอง หรือของผู้อื่น
ขอให้ทุกท่านพบกับความสงบสุข ในการกำหนดขอบเขตที่เหมาะสมสำหรับชีวิตของท่านเอง ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสำรวจเส้นทางสู่การให้อภัยที่ซับซ้อนนี้กับเรา หวังว่าการพิจารณาถึงนิยามของความผิดพลาด องค์ประกอบของคำขอโทษที่แท้จริง และการตั้งขอบเขตที่ชัดเจน จะช่วยให้ทุกท่านสามารถตัดสินใจเรื่องการให้โอกาสครั้งที่สองได้อย่างมั่นคง และเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองมากที่สุด หากเรื่องราวเหล่านี้ทำให้คุณได้ข้อคิด โปรดแบ่งปันบทนี้กับคนที่คุณคิดว่าต้องการพลังแห่งการไตร่ตรองนี้ และโปรดติดตามเราในตอนถัดไป ที่เราจะนำประเด็นปรัชญาที่น่าสนใจ มาสำรวจร่วมกันอีกครั้ง จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจ และความเมตตาครับ สวัสดีครับ